พวกเราชาวเทพทาโร Echo Two Nine Alpha Tango วิทยุสมัครเล่นเทพทาโร ช่วยสังคมเมื่อยามพบภัย เอื้ออาทรรู้รักสามัคคี สร้างความดีเพื่อแผ่นดินไม่หวั่นไหว เทพทาโรหนึ่งในเมืองไทย ตั้งใจช่วยเหลือมวลชน
ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ ถ้าว่าคุณรักตัดลงใจต่อแต่คนมานั่งมองฉันก็คอย ใกล้เข้ามานะ ติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักษาต้องเก้าวัน ถอยนะถ้าจะให้ไวไม่เคยทนรักอะไรขึ้นมา หากว่าชอบฉันไม่มาอายใจ จะไปไหนลูกไก่ได้ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ ชอบหน้ามึนหุ่นก็เจ๋งโตเชื่องดังแล้ว ใจ ไม่มีแฟนพูดมาคราวนี้มีกระทิงอะไร จะได้ไหมก็ก็รักเธอเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งวาสองวาเธอยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้ามัวอายกันอีกกี่วันก็ได้อยู่เจาะไข่แดงขยับขยับขยับ เข้ามาสิ กระแซะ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 เข้ามาสิ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
นะครับในทางสมาคมวิทยุสมัครเล่นเทพธาโรนะครับ หมอบนะครับหมอบพระบรม ราชาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระบรมราชินีนาถนะครับรัชกาลปัจจุบันนะครับให้กับทางโรงเรียน นะครับอ่า นะครับ อ่าเราอีกรูปนึงนะครับอีกรูปนึง แต่ก่อนหลังจากนี้นะครับเป็นอุปกรณ์กีฬานะครับอุปกรณ์กีฬาของ บอกประธานโรงเรียนนะครับเรียนเชิญนะครับอุปกรณ์กีฬานะครับยิบมาได้เลยนะครับ บอกประธานโรงเรียนนะครับ ไป ยิบมาเลยนะครับอุปกรณ์กีฬานะครับมีลูกฟุตบอลนะครับลูกฟุตบอลฟุตซอลวอลเลย์บอล ตาข่ายวอลเลย์บอลนะครับตะกร้อและตะกร้อกันน้ำแก้วน้ำนะครับและแผ่นซีดีเสริมทักษะการอ่านของนักเรียนนะครับอ่า นะครับตอนนี้หมอ อ่านี่หมอหมอฟุตบอลก่อนนะครับจากโรงเรียนนะครับแล้วก็เตรียมปรับปรุงในรักอีกทีครั้งนะครับ อ่าโอเคขอบคุณมากนะครับ นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้จะเข้าการกล้องรายการเล่นเกมนะครับรายการเล่นเกมนะครับ เดี๋ยวน้องๆนะครับน้องๆทุกๆคนนะครับไม่ต้องรีบรับนะครับข้องรางวัลน้องได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน นะครับ ทางทางพี่ๆก็พามาให้นะครับเยอะแยะอยู่ในห้องนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านเกมอ่าคร่าวๆนะครับว่ามีได้บ้างวันนี้นะครับ นะครับเกมในเกมในเกมที่มีนะครับคือการกินวิบากนะครับกินวิบากนี้มีปหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้าปหกนะครับอ่ามีปละสี่คนนะครับ แล้วก็ มีเก้าอี้ดนตรีนะครับปหนึ่งถึงปสามปละห้าคนนะครับเดี๋ยว หลับสมัครนะครับน้องๆนะครับปละห้าคนนะครับ แต่ก็อีกเกมหนึ่งนะครับเกมนี้หันหน้าชนกันก็มีปหนึ่งถึงปหกนะครับ ปละหกคนนะครับเดี๋ยวก็รับสมัครนะครับบนเวทีนะครับเดี๋ยวผมจะอ่าน จะเดี๋ยวเป็นเกมเกมนะครับ แล้วก็มีเกมนะครับกีตาร์แดงหน้านะครับกีตาร์แดงหน้านี่มี มีปอหนึ่งถึงปอสามนะครับมีหกคนเหมือนกันปอละหกคนนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายนี่เป็นเกมพลัดกันเสียบนะครับพลัดกันเสียบ อ่านี่ปอมีปอสี่ปอห้าปอหกนะครับเกมนี้ปอหลักแปดคนนะครับ แล้วก็ อีกเกมหนึ่งนี่สำหรับ ผู้ปกครองนะครับสำหรับผู้ปกครองของทางโรงเรียนนะครับ เกมนี้เดี๋ยว มีห้าคนนะครับเดี๋ยวผมเหลือสมัครห้าคนนะครับมาเล่นเกม ตีกอล์ฟนะครับมาเล่นเกมตีกอล์ฟกันนะครับแค่ห้าคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ปกครองนะครับก็มีรางวัลมาให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ห้าตัวนะครับเราจะเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีนะครับเก้าอี้ดนตรี เดินนะครับเอาปอหนึ่งคนปอหนึ่งห้าคนครับปอหนึ่งห้าคน อ่าใครมาเร็วมีรางวัลนะครับห้าคนห้าคนปอหนึ่งครับ อ่าใครมีใครมาเร็วมีรางวัลนะครับปอหนึ่งห้าคนไม่ต้องอายไม่ต้องอายมาเลย ปอหนึ่งห้าคนเชิญเชิญครับ หนึ่งสองสามสี่มาเลยน้องรางวัลลุยอ่ารางวัลที่แจกนะครับ ปอหนึ่งนะครับ ห้าคนรางวัลที่หนึ่งกลองท้ายรูปหนึ่งกลองนะครับอ่าเอาเละ เอาเละ นายอยากใกล้กี่คนเลยนี่ใกล้ที่สามสองคนสองคนเร็วๆ ใครได้ที่หนึ่งได้กลองท้ายรูปหนึ่งกลอง อ่ารุ่นนี้รุ่น ครับ ปอหนึ่งห้าคนห้าคน อ่านะครับเรามาเล่นเกมเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับปอหนึ่งได้กล้องได้รูปหนึ่งกล้องนะครับ ก็ ก็คณะก็ก็กรรมการที่ช่วยที่ช่องมากัน กรรมการที่ช่วยที่ช่อง
เดี๋ยวตรงนี้นักเรียน
สมมติห้าจุดสมมติห้าจุดนะครับ เอาเลยครับ อ่า เร็ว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  เอารำรำรำ
พวก
เอา
ชาวเทพธาโร แตงโก ทูนายอัลฟาแตงโก
ห่างห่างเริ่มไปต้องจับเก้าอี้
วิทยุสมัครเล่นเทพธาโร
เอาเอาเร็ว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 อ่า อ่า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 แต่หนึ่งคนอ่า มามานี่มามานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน อ่าต่อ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 เลยครับต่อเลย อ่าต่อเลยครับ อ่าเดี๋ยวปอซ่องเก็บตัวนะครับห้าคนครับปอซ่องครับ เดี๋ยวกดเลยกดเลย อ๋อเอาแล้วเปิดเลยครับเปิดเลยอ่า
ช่วยสังคมเมื่อยามโคภัย
อย่าชนกันเลยอย่าชนกันเลยเอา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 
เพื่ออาทร
เอาเดี๋ยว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 
สามัคคี
เลยไม่จบที
สร้างความดีเพื่อแผ่นดินไม่หวั่นไหว
เร็ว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 มานี่มานี่เร็วเร็ว
หนึ่งในเมืองไทย
อ๋อ เอาเร็วไปล่างไปล่างไปล่างอ่าต่อเลยครับต่อเลยต่อเลย เอออ่าเดี๋ยวแล้วที่ใครได้เขาถ่ายรูปอ่า อ่าทีนี้ฮะหลังชนกันเดี๋ยวปอซ่องห้าคนนะครับ ปอซ่องห้าคนเก็บตัวเลยนะครับ เอา อ่าฮะ
ตั้งใจ ช่วยเหลือมวลชน เข้มแข็งหนักแน่นอดทน เพื่อทุกคน
เดี๋ยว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 
ได้อยู่ สบาย เหนื่อยล้าพักก็หาย หน้าที่นั้นเป็นเรื่องใหญ่
พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 
ต้องก้าวไกล เพื่อสร้างความดี
เร็ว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 
เทพธาโร
เร็วน้ำ
มีค่า ร่วมกันมาสานใจไม่ถอยหนี
อ่ะ
จับมือกัน
อ่า ทีนี้ใครนั่งก่อน ผู้หญิงนั่งก่อนผู้ชายอยู่หลังอ่า ตัวเดียว อ่ะไล่กล้องรางวัลมาอย่างเดียว นี่ทีนี้ชิงกล้องถ่ายรูปนะครับชิงกล้องถ่ายรูป อ่ากวาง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  ชิงกล้องถ่ายรูปทีนี้เอา
เพื่อสร้างความดี
มาเลยมาเลยกวางเลย กวาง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 
เพื่อแผ่นดิน ที่เกิดกาย
มาดิมาดิ ตามหลังตามหลัง ออกเอาอีกเอาอีก อย่าเข้าแขนกันเล็กแล้ว นี่นี่ชิงกล้องถ่ายรูปอ่ะรางวัลที่หนึ่งชิงกล้องถ่ายรูปรางวัลที่หนึ่ง ยัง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 
เข้มแข็งหนักแน่น
เอารับกันรับกัน
อด
ได้อยากนำซ่องคนหยอกมือตรงตรงหยอกมือตรงตรง
ทน
หยอกมือตรงตรงพอตรงคนเลย่
ได้อยู สบาย
อ่าหยอกมือตรงตรงเราไปกันเร็ว
เหนื่อยล้าพักก็หาย
อ่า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 ใจเปลวเปลวเร็วเออ่เออเออเออยับเครื่องยับเครื่อง
หน้าที นั้นเป็นเรื่องใหญ่ ต้องก้าวไกล
อ่าออกเลย
เพื่อสร้างความดี
อ่า
เทพธาโร ชื่อนี้มีค่า
ใช่ดอกมือสู้
ร่วมกันมาสานใจไม่ถอยหนี จับมือกันเพื่อสร้างความดี เพื่อแผ่นดินดินที่เกิดไกล
เอา
เพื่อแผ่นดินดินที่เกิดไกล เพื่อแผ่นดินดินที่เกิดไกล
เฮ้ยได้หลังมายิ่งเอา อ่าเอาน้องอ่ารางวัลที่เอาหมอรางวัลชมเชยก้อนสี่รางวัลนะครับสมมติคนละชุดหมอไปเลยครับหมอไปเลยอ่า ขอบใจนะครับมีรางวัลที่หนึ่งกลองท้ายรูปหนึ่งกลองนะครับ อ่าอ่าเอาก็เลยนี่รอบแรกนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับรางวัลที่หนึ่งเชิญอ่าบอกบอกรางวัลให้หนึ่งให้น้องที่ เหนื่อยไหม หนังตาลอยแล้ว เออยืดอ่ามารับนะครับกล้องถ่ายรูปหนึ่งกล้องนะครับ นี่รุ่นนี้กล้องถ่ายรูปนี่เพิ่งออกล่าสุดนะครับออกมาเมื่อตอนผมอายุสิบห้าปี นะครับ อ่ามาแล้วครับ สมุดหนึ่งเล่มกล้องถ่ายรูปหนึ่งกล้องขอบคุณมากครับขอบคุณแต่นักการนอนที่ครับ นะครับ รุ่นนี้นะครับกล้องรุ่นไม่ รุ่นไม่เหมาะเพราะอายุสิบห้าปีนะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับเชิญปอช่องครับปอช่อง ขอเสียงปรบมือได้แล้วเลยครับ ห้าปอช่องกับปอช่องห้าคนห้าคน มาเดินมาเดิน อ่าปอช่องครับเชิญปอช่อง เออ หาได้ปอช่องไปปอช่องห้าคนกับห้าคน เพื่อไม่การเสียเวลานะครับ